สบายดีท่านผู้ชมสุขุสุขคนเนาะ ตอนรับเข้าสู่ช่องน้องนาง Channel ตอนนี้น้องนางกะสิมาหาหอยเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้องนางย่างมาฮอดบ่อนมันแล้วเนาะ คือเนาะ แถวป่าแถวนาแซงเนาะ แบบบ่ได้ถ่ายตอนมานะ แบบมาฮอดจั่งถ่ายให้เบิ่งเลย ตอนนี้เฮากะสิมาหาหอยเชอรี่ หอยจูบเนาะ ฝนตกคืนนี้น้ำกะสิหลายแหน่หน่อยหนึ่ง มันก็เลยแบบบ่ค่อยมีปานใด เดี๋ยวเฮาสิไปหาหอยให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ไปเบิ่งกันเลย นี่เนาะ เป็นบ่อน อันนี้เฮาสิมาหาหอย นี่หอยเห็นแล้ว มันก็สิหน่วยบ่ใหญ่ปานใด มันหน่วยน้อย หน่วยใหญ่เขาก็สิเก็บไปขายเบิดเนาะ หลายหอยเชอรี่ค่ะ หากแต่มีแต่หน่วยน้อยเนาะ ผู้ เฮาก็สิหาเอาหน่วยใหญ่แหน่ไปกิน น้ำกะ ข้อยมามื้อนั้นหาหลาย หอยมันบ่มีน้ำ น้ำมันบก มาซุนี้หั้นน้ำหลาย นี่เนาะ หอยมันก็บ่ทันใหญ่ ยังน้อยๆนะทุกคน นี่เนาะ หลายหอยเชอรี่ หากมันหน่วยบ่ใหญ่ เฮาก็สิเลือกเอาหน่วยสีใหญ่ๆแหน่เนาะนี่เนาะ น้อยๆเฮาก็สิปะไว้ให้มันใหญ่ โอ้ ถ้ามันใหญ่นี่ซ้ำสิเอาพี่น้อง หลายแท้หลายว่าพุ้นน่ะ เกาะเป็นจุ่มกันอยู่ มีแต่หอยจูบเนาะคุณผู้ชม มีแต่หอยจูบเลย ตอนนี้เฮาก็ได้หลายเติบแล้วเนาะท่านผู้ชม มีหอยจูบ หอยเชอรี่นำ หอยเชอรี่ก็หน่วยบักใหญ่มันเนาะ เต็มตึงเลย <coughs> ພຸ້ນເນາະ ຄົນກໍຫາຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ແບບວ່າເຂົາຫາໄປຂາຍແດ່ ໄປກິນແດ່ນະ ແຕ່ວ່າอยู่ทางພຸ້ນເนาะ ບັກໄກໆມັນ ເຮົາຫາอยู่ทางนี้ฝ่ายเดียวหั้นนะ หาอยู่ผู้เดียว แบบว่าเป็นคนที่แบบ <coughs> บ่เข้าสังคม บ่เข้าหมู่หั้นนะ มักไปผู้เดียว หาผู้เดียว แต่บ่มีไผย้าน <laughs> ย้านเขาย้านดอกว่า <laughs> จึงว่าหาผู้เดียว <laughs> เนาะ พุ้น คนเขาก็หาอยู่พุ้นหลาย เฮาก็อยู่ฮ่มเนาะ <laughs> มันแดด มาเฮาก็มาผู้เดียวเด้ แบบมาผู้เดียว หาผู้เดียวเนาะ บ่มีมือกล้องอีก จับกล้องเอง ถ่ายเองเลย เลยบ่เห็นแบบตอนเฮางุ้มหั้นนะ นี่แหละเนาะ มักใช้ชีวิตแบบผู้เดียว เป็นคนที่แบบว่าบ่เข้าสังคมแน่หั้นนะ อยู่คนเดียวจนชินเลย บ่อินกับความฮัก เขาว่า ฮะ ได้น้อยเดียวนึง ได้บ่จ๊ะ ตอนนี้ก็มีคนเอิ้นใส่เนาะ เด็กน้อย ฝนตกคืนนี้เด้ มันกะน้ำมันหลาย บ่คือมื้อเฮามาสอนเนาะพ่อเนาะ หลายมื้อนั้น บัดมื้อบ่อยากได้หั่น โอ้ย หลายแท้ๆ บัดมื้ออยากได้แล้วบ่มี ครับ ถ่ายยูทูบครับ ย่างไป ย่างไป อยู่นี่
จะลักของพวงอะนะ
ผู้สาวน้อย
โอ้ย ถ่าย ถ่ายอยู่เลย
ลักเบิ่งเปิด โอ้ย เบิ่งในท่านผู้ชม ได้บักหลายมัน แต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เข้าได้หน่วยแน่เนาะ ของเขา ของเฮา แดดเนาะ
ไปบอก แดด มาบอกอีใส่พวง
เราบ่หายดอกเนาะ
เออ แล้วหายแล้ว
สิไปหาลักเบิ่งแถวนาเขาอีก
เออ บ่หาย
พุ้นเนาะ คนหากระทางพุ้นก็มี ไปแล้ว ไปแล้ว ถ่าแน่ นี่แหละเนาะทุกคน หากีนแบบธรรมชาติ แบบเนาะ ได้บ่สาวแก้ว ได้บ่ โอ้ สบีก็มา ให้หน่อยหนึ่งพุ้น บ่ได้ข่อย
ได้สองตา
ได้สองตา จะป้าไม่ใช่นี่ อยู่นอกพุ้นบ่ อ๋อ โอ้ แล้วก็หลายๆ เติบนะ พุ้น น้อยๆ พุ้นก็มานำ
มันเข้ากลับ มันทันได้ออกนี่นะ มันก็มาออก ออกกันไว้แน่ๆ
แต่หน่วยน้อยมันเนาะ หน่วยใหญ่มันทันได้
2 hours later.
ตอนนี้เฮาก็มานั่งท่าเขาอันนั้นเนาะ มาแต่งมหอยเนาะ ตอนนี้เฮาก็มานั่งท่าเขามางมหอย มาแต่งมหอยเนาะ เฮาก็ท่าดนละ เมื่อยท่าแล้ว เฮาก็สิเมือก่อนเนาะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นอันนั้นเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่ง ก็เป็นกระทงที่เฮาหาได้เนาะ หาหอยได้ <laughs> บ่แม่นของเขา บ่แม่นของเฮา นี่เนาะ หอย อู้ เต็มถุงเนี่ย นี่กะของเขาเนาะ เฮาแอบอ้าง <laughs> โอ้ย เปิดยากแต่ ตัวหน่วยบักใหญ่เนาะ ตัวผสมเขาได้ ตัวนี้เขาหาไปขายเนาะ ใหญ่มัน อ้าย เปิดยากแท้ มีมือเดียว นี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็สิเมือก่อนเนาะ แบบว่ามันแดดหั้นนะ มันกะใกล้สิเพลแล้วเนาะ สวยแล้ว ตอนเมือเฮาก็สิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งชมวิวธรรมชาติเนาะ แบบชมวิวหั้นนะ หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้เฮากะย่างเมือเนาะท่านผู้ชม กะแดดๆ เนาะ นี่ก็เป็นเขาเนาะ สุดแสงหูแสงตาเลยท่านผู้ชม เขาเขาแต่ว่าบ่แม่นเขาเฮา <laughs> เขามันนี่กะเขียว เหลือง งาม หญ้าดอกว่า ที่ว่าเหลือง <laughs> งามนะ นี่เนาะ เฮาย่างมากะสิพาท่านผู้ชมเบิ่งเขาเมือนำเนาะ เบิ่งธรรมชาติ เขียวอุ่มคุ้มเลย หญ้าดอกว่า เขาเขาเนาะ บ่แม่นเขาเฮา เขาก็ถอกแล้วเนาะเป็นห่วงแหละ แต่บ่ทันสุกอีกบ่เดือนก็ได้เกี่ยม เขาเอียงเนาะเขาเอิ้นเขาช่องเดือนนี่แหละ ถอกก่อนหมู่ นกกระจิบก็ได้หลาย เขาก็เฮ็ดอันนั้นเนาะไล่นก เอากระสอบมาหอยเสร็จไปใหม่แบบ ซุ่มนี้บ่ทันถอกเนาะท่านผู้ชม ถอกซุ่มนี้สิแม่นเที่ยง เขานอน เที่ยงเจ้าของหน้าหั่นแหละเนาะ เขาท่านผู้ชมอุ้ยงามอีหลีเหรอ จับของก็อยากสั่นๆเลยเนาะ หนักกะคุก็บ่ดึง <laughs> กะคุหอย เขาก็ไล่ได้ท่านผู้ชม แม่นเบิดหน้าเจ้าเดียวนั่นนี่ ไปเมื่อย่างเมื่อแดด บอกเจ้าของ <laughs> บอกเจ้าของดอกว่า